ตอนนี้เราจะเริ่มทริปกันตรงที่พิพิธภัณฑ์แม่สะเรียงนะครับ สบายสบาย เอา ระวังระวัง เงียบเงียบ เงียบดูดูดู ตอนนี้เรามาถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับ
เราเป็นคนแถวนี้เหรอ
แน่นอนครับ
ให้ไปแม่สะเรียง
ได้บัตรมาแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เอาไป ตอนนี้เราหิ้วล้อเข้ามาในสถานีหมอชิตแล้วนะครับ พี่น้องก็ทำใจอยู่ พี่จะกลัวไหม
กลัวอะไร
กลัวเปล่า
กลัวกลัว
สู้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่
ได้อยู่
ตอนนี้เราเข้ามาท่าชานชาลานะครับผม จึ๊บ
ลองเก๊กขึ้นเนี่ย
ได้ได้เอง ร้อยร้อยร้อยหก
เจ็ดนาฬิกาสองนาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวขึ้นรถกัน ตีสี่ สี่สิบเก้าเกือบตีห้านะครับเราถึงแม่สะเรียงกันแล้วหลับดีไหม
ไม่ดีเลยครับ
พี่น้องก็พร้อมแล้ว หน้าตาสดใส นี่โจ๊ก
ปิดตาดิ
เดี๋ยวเราจะ เตรียมตัวไปกันเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไป ในตัวเมือง แม่สะเรียงนะครับ
ประมาณสักยี่สิบ
ตอนนี้เราจะเริ่มทริปกันตรงที่พิพิธภัณฑ์แม่สะเรียงนะครับ ตอนนี้เราก็ขี่ล้อมา เตรียมเสบียงไปลองท้องกันเช้านี้ก่อนนะครับผม
นี่อะไร
หมูครับ
เดี๋ยว
มีเล็กกับใหญ่
อันนี้อันนี้คือผัก
ไส้อั่วก็อร่อย
ผักอะไร
ผักกินกับ
โอ้โหเหรอ
กินกับหมูปิ้งไง
โอ้ไม่รู้
นั่นแหละ
ผักหวานใช่ไหม
ชิมได้ค่ะ
ใช่ชิมได้ชิมได้
ผักหวานนะ
ชิม
เอากี่ไม้
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงเปิดรถเส้นทางแล้วไปไปกันต่อ หกโมงนะครับผม ตามเวลาเป๊ะนะครับ เรากำลังเดินทางออกจากตัว เมืองแม่สะเรียง โอ้เราเจอหมอกแล้วครับ สายหมอกสายหมอก เราเข้ามาถึงทางเข้าน้ำพุร้อน แม่อุ้มลองนะครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายด้วยข้างหน้าเลี้ยวซ้ายแล้วก็แซงผมไปเลย เส้นทาง จากแม่สะเรียงมาครับเลาะ มาทางแม่น้ำแม่สะเรียงก็จะเป็นทาง ลูกหลังเรามาถึง หมู่บ้านแม่สะเรียงนะครับ นี่คือ หมู่บ้านแม่สะเรียงหมู่ที่แปดนะครับ น้ำพุร้อนนะครับ จะกินข้าวกันก่อน เป็นไงครับพี่ วอร์มขากันเช้า
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
ไหวเดี๋ยวปรับแป้นใหม่เดี๋ยวเราข้ามไปกินข้าวตรงนู้น เฮ้ย พี่โจ๊กทำอะไร
มันจะร้อนแล้ว
ทำอะไรไม่หล่นหรอกเนี่ย ไม่หล่น พี่โจ๊กใส่เป็นลิงเลย เดี๋ยวก็ชินครับพี่โจ๊ก สวนป่าสารวิน เรามานั่งแวะกินข้าวกันโอ้โหอร่อยไหม เหนื่อยอย่างนี้กินข้าวลงเหรอพี่ หมูปิ้งอร่อย เรากินข้าวกันอิ่มแล้วนะครับเราจะไปป่าแปะกันเลยพัทยาวเลย กลับละ โอ้ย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  ออกเดินทางกันต่อนะครับ เช้าแล้วเช้าแล้วไปกันต่อครับไปกันต่อ เจอกันนี่แหละ น้ำแม่สะเรียงที่เราขี่มา มาแล้วมาแล้ว สบายสบายไปยาวกันต่อไป เรา บ้านป่าแปเก้ากิโลนะครับ ยอด ได้แค่ สวยงามสวยงาม บ้านแม่อุ้มป๊อก อุ้มป๊อกแปลว่าอะไรพี่ <laughs> ไปไปทางนี้ทางนี้พี่ตั้ม เดี๋ยวเรามาพัก จุดชมวิวนะครับ ก่อนถึงบ้านป่าแป๋
ระวังขี้นะ
นี่นะครับวิวเหยียบไปเลยนี่
เหยียบเลยล่ะขี้
พี่โจ้เห็นหมู่บ้านข้างล่างไหมพี่ นั่นน่ะ นั่นไงมันตรงตรงนี้ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับจบพร้อมแล้วไปเอาเดินทางกันต่อครับ นี่สวยงามสวยงามสวยจริงๆ ที่นี่บ้านป่าแป๋นะครับ เข้ามาสู่พื้นที่หมู่บ้านป่าแป๋นะครับ อ่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขาตอนนี้อยู่บนยอดเขา เรากำลังลงหุบเขาไปเพื่อไปบ้านป่าแป๋นะครับเราจะเป็นทางลงยาวไปในหุบเลย นี่ ถึงแล้วบ้านป่าแป๋ ดูบรรยากาศข้างล่างครับสวยงาม โอ้อยากได้สักรูปไปตรงเนี้ยสวัสดีจ้าเด็กๆดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้อยธนาคารข้าวอยู่ตรงไหนคะ เข้าทางไหนทางนี้เหรอ ข้ามสะพานนี้ไปก่อนใช่ไหม โอเคโอเคครับ จุดชมปลาบ้านป่าแป๋
เฮ้ยตกปลากันเด็กดี
จุด เนี่ย เราถึงจุดชมปลาบ้านป่าแป๋นะครับผม เอาเว้ย
กินดิ
ให้ข้าวเหนียวให้ข้าวเหนียวกินปลาเหรอ
ไป เออ
หรือปลากินข้าวเหนียว
เราให้ข้าวเหนียวแล้วเราก็
กินปลา
เอาปลาขึ้นมาด้วย
<laughs>
ปลาพวง ปลาพวงก็ปลาที่อยู่กับทะเลปลา
พี่หน่องไม่หาไม่ให้อาหารปลาบ้างเหรอพี่
หาที่ให้หมาแล้ว
ให้หมาหมดแล้วโอ้โหอดเลย
ให้หมาหมดแล้ว
ปลาพวงตัวเบลเลอร์เลยครับเดี๋ยวเราไปที่ธนาคารข้าวกันนะครับ บ้านป่าแป๋ธนาคารข้าวเลี้ยว เลี้ยวซ้ายโอเคถูกแล้ว เรามาถึงแล้วนะครับธนาคารข้าวแห่งแรกของประเทศไทยนะครับและเป็นที่แรกของโลกด้วยนะครับอันนี้ นี่ครับ ใช่ใช่นี่นี่ครับพี่โจ๊ก ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาที่สำนักสงฆ์บ้านป่าแป๋นะครับ บนสำนักสงฆ์บ้านป่าแป๋เขาจะมี โบสถ์ไม้สักโบราณอยู่นะ หล่อจริงๆครับ
มานั่งนี้กัน
เมื่อกี้เราลงมาจากบนหุบนู่นเส้นทางนะครับ รอบหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นหุบเขาหมดเลยนะเนี่ยรอบเนี่ยครับ เป็นหุบเขาเล็กๆหนึ่งหุบนะครับ หมู่บ้านแห่งความสุขของแท้นะครับผมอยู่ในหุบเขาอากาศได้เย็นมากเลย โอ้ย อากาศบริสุทธิ์จริงๆเห็นป่ะ เหนื่อยไหม
ทำไมเหนื่อยวะไอ้ตะกี้เห็นแบบว่าเราอยู่สูงแล้วเราก็มองมาถึงตรงนี้หมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็สงบจริง
สวยมากไปดูดิไปดูดิสวย
เป็นไรอะบอล
เฮ้
เฮ้ยสบายดิ
ย มัน คนหมดแรง นี่บทไม้สักอันเก่าแก่ครับเย็นมาก กระปกเหรอพี่
ทำให้จิตใจเราสะอาด
ซึ่งในแล้วก็ทำ พี่หน่องชอบแบบนี้ไหม
เออพี่ชอบแบบไปไหนไปไหนอย่างเงี้ยคือได้ขี่ด้วยได้อะไรด้วยคือเราขี่ใช่ไหม
ก็เราชอบทัวริงไงคำว่าทัวริงคือไปเรื่อยๆอ่ะ
เราจะได้มาไหมเนี่ยต่อไปเนี่ยยังไม่รู้เลย
ก็ไม่รู้ไปเดี๋ยวเราออกไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปบ้าน ห้วยพึ่งแล้วก็ไปบ้านละอุบ ครับ ไป ออกจากสำนักสงฆ์บ้านป่าป่าแป๋มานะครับก็จะเป็นทางเลาะเขา ประมาณนี้ครับ ทางลูกรังนะครับ กับบรรยากาศร่มรื่น ลงชันเรื่อยๆเลยครับ ชันยาวๆโอ้แม่น้ำอยู่ข้างล่างเห็นป่ะ สวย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 สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับต้องข้ามน้ำเหรอ อ้าว
เอ้า
เรียบร้อยไม่ข้ามไม่ได้เหรอผมอุตส่าห์บอกพี่โจ๊กว่าไม่ข้ามน้ำแล้วนะ
เดี๋ยวบอกขึ้นท้ายรถเขา
เอางั้นเหรอโอเคได้อยู่ขอบคุณครับ
เพราะล้อใส่แล้วคนอ่ะไปเดินผ่านโน่น
เราเราเอาเพชรใช่ไหมเนี่ยเอาล้อขึ้นรถ
เอาล้อใส่อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อุปสรรคของเราคือน้ำครับน้ำพอดีเจอชาวบ้าน
เดี๋ยวคนอ่ะไปข้ามสะพานไม้
โอ้ยเหี้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบหงาย
ต้องนั่งจับอ่ะคนนึงอ่ะ
คนหนึ่งไม่ล่วงนะนี่ครับพี่น้อง อย่าให้คนอย่าให้ล่วงนะ เอาไปพี่ตั้มไป
เอาสองคนมาเอาไป
โอ้ นู่น เล่นอะไรกันล่ะ เล่นอะไรกันระวังล้อหล่นนะรถขึ้นเนินรถขึ้นเนินระวังล้อหล่น ระวังล่วงระวังล่วงระวังล่วง ระวังล่วง เร็วเอาเร็ว เอาให้แห้งก่อนให้แห้งก่อนแห้งยัง หลังจาก ไปเล่นกายกรรมมาครับตอนนี้ก็ ต้องมานั่งสวดมนต์นะครับ
ถ้าเปิดปุ๊บเคลียร์ไฟบอร์ดแล้วมันมันปึ๊บดับคือขั้นตอนแรกมันต้องเคลียร์บอร์ดถูกไหมล่ะ
ได้อยู่
ยิ้มได้เต็มที่ก็ขึ้นรถกลับไม่เห็นมีอะไรเลย
โจ๊กเป็นไงบ้างพี่
ขึ้นรถกลับ
นอนเลยไปนอนเลย
ทรงนิ่ม คนก็ขึ้นเครื่องบินกลับ
ครับตอนนี้เราอยู่บ้านปอถานะครับผมบ้านปอถา อยู่ระหว่างบ้านแป๋ไปบ้านห้วยพึ่งนะครับหลังจากเราตากแดดกันสักพักหนึ่งแล้วรอแห้งนะครับ ก็จะแห้งแล้ว อะไรครับ
เพราะแต่ผมจำได้
รอบที่แล้วได้ละนี่ ผู้มุ่งมั่น
รถผมถอดมาหลายรอบ
ปกติอยู่แล้วอย่างนั้นน่ะ
วันไล่ไฟหน่อยจริงเปล่าวะจริงเปล่าพี่
เออไม่ปกติมันปลั๊กอยู่แล้วเพราะว่าไฟมันไม่เท่ากันไง
อืม
เออถ้าเราเคลียร์บอร์ดอ่ะจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเออเช็คฟิว
เออ เฮ้ยเอ้ย ใจเย็นเดี๋ยวจะสั่นเลย ห้า สี่ สามสองหนึ่ง เงียบ
ร้องไห้
ร้องไห้ แต่ไม่ตายก่อน เดี๋ยวใครเห็นน้ำตาโอ้ย
มีเพลงอะไรเศร้าๆไหม
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
ไหนล่ะ บ้านบิ๊กบาร์เทอร์เหรอ
เดี๋ยวเจอกันอีกห้าวัน บ๊ายบาย เกมนี้เพิ่งเริ่มนะครับ มีคนต้องออกจากเกมหนึ่งคนแล้ว หลังจากส่งพี่ตั้มขึ้นรถสวิตไปแล้วนะครับกลับไปหนึ่งแล้วก็จะไปกันต่อนะครับไปไปแล้วครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับตอนนี้เราออกจากบ้านปอถานะครับเที่ยง ครึ่งแล้วนะครับเกินเวลาไปสี่ชั่วโมง วันนี้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนการเดินทางกันบ้างนะครับ อุปสรรคมันมีเสมอนะครับระหว่างการเดินทางไป ออกเดินทางกันต่อครับ เราถึงบ้านห้วยพึ่งแล้วนะครับผม ไปยาวกันไป ผ่านโรงเรียนบ้านห้วยพึ่งมาแล้วนะครับผม เรียนผาปุ้ม จากบ้านผาปุ้มไปบ้านสามหมอก บ้านสามหมอกแล้วนะครับผม บ้านละอูบ วู้ฮู้ ไงบรรยากาศเป็นไงสวยงาม ดูโจ๊กอินบรรยากาศมาก สามร้อยหกสิบองศานะครับตรงนี้ดู นี่เลย
ไปหลบที่ร่มก่อน
นี่
ล้อมรอบจริงๆให้ดูให้ดูสามร้อยหกสิบเลยนะ
เป็นไงวิวระหว่าง หมู่บ้านป่าแป ถึงหมู่บ้านมาหมู่บ้านละอูบนะครับ แต่เราใช้เส้นทางบ้านห้วยพึ่งนะที่พี่เดียวเมื่อกี้ ร้อยหกสิบองศาสวยมาก ก็ยังสวย ว่า มาหน้าฝนนะครับ นะถ้ามันไดก็จะสวยมาก แต่เมื่อเช้าถ้าเราไม่อุบิเหตุนะครับที่เราเสียเวลาไปสี่ชั่วโมงที่ล้อพี่ตั้มเขาตกน้ำเนี่ย เราก็จะผ่านประมาณเช้าตรงนี้ก็จะสวยเหมือนกันครับจะเป็น ทะเลหมอก ที่สวยมากๆอ่ะแต่ไม่เป็นไรเรา ไปกันได้นะสามร้อยหกสิบองศาจริงครับเนี่ยไปดู รอบด้านนะครับ สวยงาม ก็งานเข้านะครับทะลุหมู่บ้านไม่ได้ครับมีประเพณีหมู่บ้านกัน เขาห้ามเข้ามีประเพณีเลี้ยงผีเขามีทุกปีไหมครับประเพณีนี้
จะมีปีละครั้งครับ
ครับ
ปิดตั้งแต่เมื่อวานสิบหกนาฬิกาแล้ว
ประเพณีเลี้ยงผี
เออปิดตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
สิบแปดนาฬิกาแล้วก็เปิดอีกวันนี้ สิบ
สี่โมงเย็น
เอ่อสิบหกนาฬิกา
สี่โมงเย็นเลยเหรอ
ครับ
โอ้ย
เพราะว่ามีปีละครั้งครับ
ครับผม
ครับ
แบตเราเหลือเท่าไหร่นะพี่
สามขีดสี่ขีด
<laughs> จะถึงไหมเนี่ยวันนี้แม่แจ่ม <laughs> ไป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 
เอาถึงอะไรก่อน
ไหนนอนนี่
ไปไหนก็นอนนั่นแหละไปไปไป ครับ ทุกอย่างต้องมีอุปสรรคนะครับ ทุกอย่างต้องมีอุปสรรค <laughs> ดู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  เออเรามาไปประเพณีปิดหมู่บ้านพอดีนะครับ ลงมาทางเดิม วิวสามร้อยหกสิบองศาเหมือนเดิม จุดเดิมนะครับผม ตอนนี้เราเปลี่ยนเส้นทางไปทางบ้านห้วยหมากหนุนนะครับผม บ้านแม่กวางเหนือ ระวังวัวนะครับระวังวัวเต็มเลย ขอทางหน่อยขอทางหน่อย ขอทางหน่อยแล้วขอทางหน่อย พูดจารู้เรื่องหน่อยขอทางหน่อยครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่หมู่บ้านม่อนหมากหนุนนะครับผม ซึ่งอ้อมจากหมู่บ้านละอุมาเมื่อกี้ประมาณน่าจะประมาณถึงยี่สิบกิโลได้อยู่นะ เราเราลัดหมู่บ้านที่สอง กิโล สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคมากเลย
หาร้านข้าวกินข้าวก่อน
ร้านข้าวเหรอคะ
ครับ
ถ้าไปอีกประมาณอ่าร้อยเมตรจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
ยังเปิดอยู่ไหม
เปิดค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับไปกินก๋วยเตี๋ยวกันขอบคุณครับโอเคครับขอบคุณมาก บายบายบาย ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนก๋วยเตี๋ยวมีไหมจ๊ะ นี่ครับอาหารมื้อ แรกของเราวันนี้ อืม
อุ้ยน่ากิน
นี่นะครับแผนเส้นทางนะครับแบบพี่หน่องพี่โจ๊กตอนนี้เรา เราทานอาหารเสร็จแล้วก็เปลี่ยนแผนนะครับวันนี้นอนที่ห้วยห้อมนะครับ นอนโฮมสเตย์ห้วยห้อมเปลี่ยนแผนกันเพราะว่า
ห้องไว้ห้องเปลี่ยนแผน
เวลาก็ไม่ได้แบตเตอรี่ก็ไม่ได้นะครับ ก็ ปรับแผนกันไปครับผม บ้านห้วยหมากหนุนนะครับ จะไปนอนกันที่ บ้านห้วยห้อมนะครับ โฮมสเตย์บ้านห้วยห้อม เพราะว่าดูจากเวลาแล้วก็ น่าจะไม่ถึงแม่แจ่มนะครับ ตอนเช้าเราค่อยออกจากบ้านห้วยห้อมแต่เช้ามืดแล้วก็ขึ้นไป นะไปลุยหมู่บ้านเนี่ยเมื่อกี้ที่เราต้องอ้อมมาสามสิบสี่สิบโลอ่ะเนี่ยหมู่บ้านเนี้ย
นี่ผมว่าอะไร
หมู่บ้านละอูบไงวันนี้หมู่บ้านละอูบอ่ะเขามีงานเลี้ยงผีนะครับเขาห้ามคนในออกคนนอกเข้านะครับ มาสักครู่เราก็มาทางนู้นแล้ว แต่เขาปิดไม่ให้เข้าครับเราต้องอ้อมมาเกือบสี่สิบโลนะครับเพื่อผ่านเส้นทางครับ ทำให้เราต้องเสียเวลาอีก เราเข้าไม่ได้ใช่ไหมพี่
ยังยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ห้วยห้อมห้ากิโลดูรับไปละสิบสอง ครับบ้านห้วยห้อมอยู่ข้างหน้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านห้วยห้อมครับผม ไป เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปนอนในบ้านห้วยห้อมกันครับ เป็นหมู่บ้านในหุบเขาแห่งความสุขที่หนึ่ง ถึงแล้ว นี่ครับเราได้ที่พักกันแล้วนะครับเป็นบ้านแม่มะลิหวานโฮมสเตย์นะครับบ้านห้วยห้อมโฮมสเตย์นะครับอยู่ในหุบเขานะครับ สวยงาม บรรยากาศดีอ่ะ
วันนี้นอนไหนคะ นอนบ้านป้ามะลิวันเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
มอคค่านี่เป็นกาแฟกับ
ไปไหม สตาร์ นี่คือ
ช็อกโกแลตป่ะ อ่าขอมอคค่าครับ
แหล่งที่ปลูกกาแฟให้กับสตาร์บัคนะครับบ้านห้วยห้อม
มอคค่าเย็นครับ
นี่แบบนี้นะครับ รับใช่ อุ๊ยถ้าลงอย่างสวยถ้าลงอย่างสวยบิดบิดโอ้โหตัวเบาวิชาตัวเบาฝึกมา เอาไปไหนอะ
ไปดูแกะ
ไปดูแกะแล้วบ้างนี่ทำไมอะ
อ้าว
เดี๋ยวเราเราจะลง ไปดูแกะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูแกะข้างล่างกัน เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อยเด็กน้อยขอทางหน่อยจ้า เดินอะไรวะ มา ลงไปดูแกะ ฟาร์มแกะ บ้านห้วยห้อม เบ้อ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  ดูก่อนเบ๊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  มันหนี โอ้นี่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 
เนี่ยฮันนี่ฮันนี่
อันนี้อันนี้มันแพะหรือแกะ
อันนี้แก่ลูก
แกะ แกะแงบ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  แงบดูดูดูโหกินกินใหญ่เลยดูดูดู เดี๋ยวเราจะมาจับแพะกันนะครับ จับแกะ เดี๋ยวกลับไปละ ไปที่พักก่อน เนี่ยต้นบัวตองก็ต้องมาถึงทุ่งบัวตองเนี่ยเนี่ย บ้านพักเราอยู่บนนี้คืนนี้เราพักที่นี่กัน ไปนอนเปชิวๆวิวโฮมสเตย์ เลี้ยงปลาโอ้โหเพียบเลย นี่จะเป็นแบบหน้าหน้าไอ้ข้าวข้าวเขียวๆที่สวยมากนะ ข้างล่างนี่เป็น
นี่นี่
ชมแกะครับ นี่ สามร้อย สามคนห้าร้อย